สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง วันนี้เราพาเพื่อนฟรีมาอยู่ที่ตลาดนัด สวนใหม่เฉลิมพระเกียรตินะคะ วันนี้วันพุธที่ 6 มีนาคม 2567 นะคะ กับบรรยากาศ ตลาดนัดสวนใหม่นะคะ ตลาดนัดสวนใหม่มีทุกวันพุธวันเสาร์นะเพื่อนฟรีเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในตลาดกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ตลาดย้ายจากข้างนอกเข้ามาในโซนข้างในนะคะ คือจัดตรงที่เก่านะคะ แต่ก่อน ตลาดนัด สวนใหม่ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ย้ายไปอยู่ข้างนอกแล้วกลับมาข้างในเหมือนเดิมแล้วนะคะ ก็จะมีอาหารนะคะ เป็นพืชผักมาวางขายมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ เดินเข้าไปข้างในกันนะคะ ก็จะวางโน่น ก็ร้านถูกจัดมาอยู่ข้างในนะคะ อันนี้เป็นบริเวณตลาดนะจัดมาอยู่ข้างใน มีอาหารมาวางขายมากมายเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นพุทรานะคะ พุทรานมสดโลละ60เลือกนะคะ60แล้วก็ ไม่สวย50 บาท อาหารนะคะ เดี๋ยวเราเดินดูก่อนนะคะเพื่อน ห่อหมกปลากายนะคะ ขนม เทียนนะคะ อาหารนะคะ อาหารสมัยก็จะเป็นแบบนี้นะ
แม่หาไม่เจอ เป็นบางครั้งหนูก็เดินออกไป
ผมมาจาก บ้าน
น้ำพริกนะคะ
ลูกชายก็บอกว่าแม่ ลุงกับป้าแกไปไหน
ยาว
หน้าโบะไตรทู
ตลาดย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นะคะ เรามาค่อนข้างจะสายแล้วนะแม่สีเรามาช่วงเกือบจะ8 โมงแล้ว มะขามเทศลูกโตมากโลละ120นะคะ มาจากไหนเนาะลูก
โนนไทยจ้า
โคราชนะคะ เดี๋ยวเดินต่อเพื่อนซี ตลาด ดูเหมือนว่าจะมาน้อยมากเลย ไม่เหมือนข้างนอกเลย ย้ายมาข้างใน เล็กเลย เพราะว่าถ้าเรามาตลาดนี้เราต้องมาแต่เช้านะ3 กิโล 100
แขวนไว้ค่ะให้มัน
หอมแดง
คั่วตำน้ำโลได้เท่าไหร่
อันนี้หอมแห้งเลยค่ะ
ค่ะ
แม่ค้าบอกว่ายูทูบเบอร์มาสาย <laughs> เราว่าเราจะตื่นแต่เช้าเราลุกไม่ไหวแม่ เนี่ยจะมา กะว่ามาจะมาเก็บของช่วยแล้วมั้งงานนี้นี่แม่ค้านี่ ตลาดจนวายแล้วนะคะเพื่อนซีก็จะประมาณนี้นะคะ ตลาด นัด สวนใหม่ก็จะประมาณนี้แหละนะคะ ผักสด ถุงเท่าไหร่กันนี่
ถุงละ35ค่ะ
35
300ผักอินทรีย์ค่ะ
อันนี้คือบริเวณตลาดสวนใหม่ที่ย้ายมาอยู่ข้างในนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นผ้าไหมนะคะ ดูเหมือนว่าร้านจะเบาลงนะสิเพราะว่า ย้ายมาข้างในก็จะ เหลือน้อยนะคะจำนวนน้อยอยู่ ผ้าไหม ตลาดสวนใหม่เฉลิมพระเกียรติ80 พรรษาอยู่ตำบลนอกเมืองนะคะ ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ถ่ายไปทำไมเนาะเห็นถ่ายทุกครั้ง
เดินไป <laughs>
ผมว่าจะไปนอนกับพี่อบผมยังไม่ได้ไป
นะคะก็จะเป็นผักนะคะก็นะคะสวนตัวนี้นะคะ น้องแก้มปลาทูนะคะ อ๋อนะคะ น้องแขนทำไมเงียบใช่หรอ
เงียบวันนี้ไม่มีคนเลยครับวันนี้
ตอนเช้าเงียบไหมคะ
ก็คนเดินอยู่ครับประมาณแป๊บหนึ่ง
อ๋อค่ะเพราะว่ามันเป็น
<laughs> คนทำงานครับวันนี้
วันทำงานก็เลยเงียบ นี่คือบรรยากาศตลาดนัด
แล้วลุง แม่กินข้าวยัง
สวนเฉลิมพระเกียรตินะคะเพราะว่าเรา
แม่กินข้าวยัง
นานๆมาทีนะเพื่อนก็จะประมาณนี้นะคะ ตลาดก็ห่างๆเพราะเป็นผักสวนเกษตรมากมายเลยนะคะ ยายบวบสวยๆอ่ะ
จ้า
กำเท่าไหร่ยาย
10 บาทจ้ะ
ไม่กี่ลูกกันนะ สวยนะ อยากได้สัก
25 บาท
ฮะ
สามารถ25
ประมาณ25แล้ว โอ้ แต่เดี๋ยวนี้ยายก็นึง เดี๋ยวเราก็ เอาบวบดีกว่ามั้งแต่ ของที่เราซื้อผักบวบนะคะกับแม่ เพราะว่าผักอินทรีย์สวยมากเลยนะคะ เราจะผัดผักมะกรูแล้วก็ผัดบวบเย็นนี้นะ นี่เราก็เลยเตรียมไปไว้เลย อาหารเย็นนะคะ ให้ลูกเขาผัดให้กินขอบคุณนะคะแม่แม่ขาดทุนแม่ไหม
ไม่
ไม่ขาดเนาะ
ขาย
อยากขายเนาะ โอเคได้ใช่ไหมยายจะเอา5 บาทให้คืนเลย
ลดให้แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ25 บาท
25นะ
ลดให้5 บาทไม่เป็นไรค่ะ
โอเคค่ะแม่ ขอบคุณมากค่ะ
ขอให้ช่วยซื้อ
แม่ลดให้อันนี้เยอะแยะเลย25 บาทนะคะแล้วเป็นบวบอ่อนๆเลยนะแม่พี เราทานบวบนะคะสำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะนะคะเยื่อในของบวบก็จะช่วยโรคกระเพาะได้นะคะ อันนี้เป็นผักเกี่ยวกับคนที่เป็นกระเพาะอาหารและข้าวลำไส้นะเพื่อนซีต้มเราต้มทานแบบ เราจะทานกับน้ำพริกก็ได้นะ นี่เป็นผักเครื่องเคียงได้เลยผักบวบนะคะ วันนี้ตลาดก็ มันเป็นวันพุธนะคะมันก็จะเป็นปังเงียบประมาณนี้นะคะเช้าๆหรือว่าเรามาสายก็ไม่รู้แต่ว่าเอ็ดมินมาสายแน่ๆเลยเพราะจะ2 โมงแล้ว <laughs> อันนี้มีหมูด้วยนะคะนี่ อ๋อหมูก็มีนะคะหมูบดนะคะ
ได้ครับ อันนี้เป็น
120นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ย ข้างนอกนะคะเดินมาข้างนอก เขาก็จะขายประมาณนี้นะเพื่อน เราก็ซื้อแล้วซื้อบวบแล้ว ให้บวบไปไว้ทำกับข้าวเย็นนะคะ มีไข่นะคะบริเวณนี้นะ นี่คือบรรยากาศตลาดสวนใหม่นะคะก็จะประมาณนี้เนาะเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนได้ชมกัน เป็น ตลาดผักสุขภาพส่วนมากจะเป็นผักปลอดสารนะคะแล้วก็กำใหญ่ๆด้วยนะคะ แบบ ของที่นี่ถูกมากเลยปลูกเองส่วนมากจะมาเองนะคะทำขนมใส่ไส้ชิ้นละ5 บาทนะคะ ใบ เตยธรรมดานะคะเพื่อนๆนี่คือบรรยากาศในตลาดสวนใหม่ เฉลิมพระเกียรตินะคะ วันที่ 6 มีนาคม 2567 เนาะเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้ ก็สายๆปลายๆนะคะแต่ว่าอาหารสุขภาพนี่นะคะ หรือว่าย้ายมาอยู่ข้างในก็ไม่รู้นะคะก็เลย คนก็ลดลงหรือเปล่า นะคะ ก็จะเป็น มาประปรายแบบนี้นะคะ ในตลาดนี้เก็บบรรยากาศทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์พาเดินตลาดนัดสวนใหม่เฉลิมพระเกียรตินะคะ ก็ว่าเราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านคงได้ความ บันเทิงจากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะความบันเทิงจากเราบ้างไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน FC ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ให้การสนับสนุนช่องตะวันรัศมี ได้ดีเสมอมาต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ คุณเพื่อนที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ